ทำอย่างไรจะทำให้ใจเข้มแข็งพอจะหยุดเป็นน้อยได้ ถาม หากรู้สึกอ่อนแอเกินกว่าจะหยุดเป็นน้อยพอมีวิธีอะไรให้ใจเข้มแข็งขึ้นได้บ้างไหม ผู้หญิงมีสองเหตุผลหลักๆที่ยอมเป็นเมียน้อยต่อ คือ หนึ่ง เสียดายเงินที่ได้มาง่าย สอง ตัดใจจากผู้ชายไม่ได้ ก่อนอื่นคุณต้องมองว่าทั้งสองข้อนั้นเป็นเรื่องของอกุศลจิตและกรรมที่ทำไปขณะมีอกุศลจิตก็ย่อมมีวิบากเป็นทุกข์ตรงข้ามกับบุญที่มีวิบากเป็นสุขเสมอ น้ำเน่าต้องไล่ด้วยน้ำดีไม่มีน้ำเน่าที่ไหนล้างน้ำเน่าด้วยกันได้ฉันใดก็ฉันนั้นจิตที่ดำมืดย่อมไล่ได้ด้วยจิตที่สว่างไสว จิตที่สกปรกย่อมไล่ด้วยจิตที่สะอาด ถ้าคุณเสียดายเงินทำไมไม่ลองเป็นผู้ให้เงินดูบ้าง เริ่มให้จากส่วนเกินอย่าให้จากส่วนที่จำเป็นต้องใช้ แต่ละครั้งที่ให้ก็จงอธิษฐานไป ว่าด้วยความจริงที่เราเป็นฝ่ายเสียสละส่วนเกินเช่นนี้ขอให้ใจเรามีความเสียสละสิ่งที่เป็นโทษทั้งหลายในชีวิตทิ้งด้วยเถิด ถ้าเป้าหมายของคุณคืออยากสร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่โดยการทำมหาทานสละสิ่งที่ไม่ใช่ของตนคืนเจ้าของ คุณจะหมดความอาลัยใยดีเรื่องผิดศีลธรรมอย่างรวดเร็วยิ่ง หากอ้างว่าไม่มีเงินทำบุญ ลองหารเงินหนึ่งร้อยบาทออกเป็นยี่สิบส่วนคือเอาเงินห้าบาทไปใช้ทำบุญยี่สิบครั้งในเวลายี่สิบวันติดติดกันแล้วอธิษฐานซ้ำๆอย่างที่ผมว่าข้างต้นทุกหน คุณจะรู้สึกเหมือนสั่งสมกำลังใจใส่กระปุก วันที่ยี่สิบกำลังใจอาจยังไม่เต็มกระปุกแต่คุณก็รู้สึกว่ากระปุกชักหนักชักมีความสามารถเอาไปตีหัวกิเลสให้แตกได้ ถ้าสะสมต่ออีกนิดมีสิทธิ์ฟาดกิเลสให้ตายสนิทเป็นแน่แท้ ขอให้จำไว้ว่าการทำบุญไม่ใช่การเอาเงินมากๆไปแจกคนอื่นแต่เป็นการเอาส่วนเกินน้อยๆไปละลายความตระหนี่ในตนเอง ส่วนในกรณีที่เงินไม่เกี่ยวแต่คุณตัดใจจากผู้ชายไม่ได้ก็ขอให้มองว่าปัญหาเมียน้อยมักลงเอยแบบไม่เป็นสุขไม่มีนิทานเรื่องไหนบอกว่าเจ้าชายควบเจ้าหญิงสองคนขึ้นพิธีแต่งงานแล้วอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองไปจนตาย พูดง่ายๆว่าน่าจะเกือบร้อยทั้งร้อยที่เรื่องดำเนินไปอย่างเศร้าสร้อยจบเรื่องก็หงอยเหงา ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องมีใครบางคนหรือทั้งหมดได้ไปต่อทุกข์ในขุมนรก เนื่องจากกรรมจากการผิดประเวณีนั้นย่อมทำให้จิตเศร้าหมอง ทั้งวันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราคะผิดผิดโทสะผิดผิดหลงสำคัญอะไรต่ออะไรผิดผิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่เศร้าหมองด้วยราคะโทสะโมหะย่อมมีอบายเป็นคติที่หวังได้ อบายย่อมไม่ใช่ปลายทางอันน่าแปลกใจสำหรับคนผิดศีลข้อกาเมถ้าคุณตัดใจไม่อยากไปอบายได้ก็ควรจะตัดใจไม่อยากเกี่ยวก้อยไปกับชู้ได้เช่นกัน หากไม่กลัวนรกข้างหน้าก็ขอให้กลัวนรกทางใจวันนี้ การยอมให้ความกลัวเกิดขึ้นเสียบ้างขณะที่มโนธรรมขี้เกียจทำงานก็นับเป็นนโยบายอันประเสริฐครับ
คิด แล้วชวนให้ยิ่งสงสารรักแล้วยิ่งทรมานน้ำตามันตกข้างใน เลิกกันวันนี้ให้เขากลับตัวกลับใจ ยอมรับเป็นผู้แพ้ไป ฟ้าคงอภัยให้เธอ